คุณผู้ชมคะพาไปดูเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันหน่อยไม่รู้จะทะเลาะกันทำไมนะคะเพราะว่าเป็นโชเฟอร์ขับรถรับจ้างซูบารุที่เขาเรียกกันว่ารถกระป๊อค่ะอยู่วินเดียวกันเลยนะคะ
ครับ
แล้วทะเลาะกันชื่อก็เหมือนกันนะคะ
อืม
ฝั่งหนึ่งชื่อแจ็คอีกฝั่งหนึ่งก็ชื่อแจ็ค
เอาเหรอ
จะเป็นแจ็คเล็กแจ็คใหญ่อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ก่อนค่ะ
เออ
นี่ล่ะค่ะโชเฟอร์รถซูบารุหรือรถกระป๊อ อยู่วินเดียวกันชื่อก็เหมือนกันแต่มาทะเลาะกันอยู่กลางถนนเทิดไทยทั้งเตะทั้งต่อยทั้งโอ้โหจับหัวฟาดกับรถ แจ็คเล็กกับแจ็คใหญ่ คนตัวเล็กก็เราเรียกเป็นแจ็คเล็กเนาะรูปร่างสูงใหญ่หน่อยก็แจ็คใหญ่นะคะเพราะว่าชื่อเหมือนกันเนาะต้องมีฉายาให้นิดนึงทีนี้ค่ะพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปห้ามนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานถนนเทิดไทยซอยสามย่านธนบุรีกรุงเทพวันนี้เราให้น้องแซคณัฐวินนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ค่ะคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นเสียงมันดังมากได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเลยออกมาดูเห็นโชเฟอร์รถกระป๊อสองคันกำลังมีเรื่องกันในแจ็คใหญ่เนี่ยจอดรถอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ในแจ็คเล็กก็อยู่ถนนอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อเขาตะโกนท้ากัน
เริ่มจากตะโกนด่าก่อนด่ากันไปด่ากันมาสุดท้ายตัดสินใจ
เขาตะโกนท้ากันยายก็ไม่รู้ ยายก็ลูกค้าเยอะ
ข้ามถนนมาต่อยกัน
ก็เลยบอกเอ๊ะเสียงตะโกน
แหม เขาก็มองเหมือนกับเรามองคุณผู้ชมคะคนเห็นเหตุการณ์เขามองว่าจะทะเลาะกันทำไมเนี่ยทำมาหากินเหมือนกันอยู่วินเดียวกันไม่น่าทะเลาะกันเองแบบนี้
เขาตะโกนท้ากันเขาตะโกนท้ากันยายก็ไม่รู้ ยายก็ลูกค้าเยอะอีกคนนึงเขาก็อยู่ฝั่งนี้ฝั่งโน้น คนละคันแล้วเขาก็ต่างคนต่างจะจับอาวุธออกมามาเด้มาเด้อย่างเงี้ยคนผอมอยู่ฝั่งนี้คนอ้วนอยู่ฝั่งโน้นแต่ไม่รู้ว่าเขาทะเลาะกันเรื่องอะไร
อืม เอาละทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับสหกรณ์รัตนโกสินทร์สี่ล้อเล็กจำกัดค่ะก็ไปคุยกับประธานเลยนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็แหมเสื่อมเสียเนาะคนเขาก็มองว่าทำไมอะโชเฟอร์กระป๊อมาทะเลาะกันกลางถนนคุณณภัสสรประธานสหกรณ์บอกว่าเรียกทั้งสองฝ่ายมาเตือนแล้วมาคุยแล้วมาเจรจาไกล่เกลี่ยแล้วเขาปรับความเข้าใจและเคลียร์กันได้แล้วนะคะคุณผู้ชมคะ เคลียร์กันแล้วยังไงต่อแจ็คใหญ่กับแจ็คเล็ก กอดคอกันนี่กอดคอกันแบบนี้จับมือกันโชว์สื่อด้วยค่ะ
แล้วถือว่าเคลียร์กันได้
ครับผม
อ่ะหันหน้าฝั่งนี้หันหน้ามาฝั่งนี้
อ่าอ่า
แต่เราก็อยากรู้แล้วตีกันทำไมคะสุดท้ายก็คืนดีกันกอดกันยิ้มแบบนี้นะคะทั้งคู่บอกว่า เคยทะเลาะกันมานานแล้วบาดหมางกันมานานแล้วค่ะในแจ็คเล็กเนี่ยบอกว่าโอ้โห เคยทะเลาะกันมาก่อนบาดหมางกันมาก่อนพอมีโอกาสได้เจอกันมองหน้ากันเลยลงมาทะเลาะกันกลางถนนเลยเป็นอารมณ์ชั่ววูบแค่มองหน้ากันคุณผู้ชมคะแค่มองหน้ากันอารมณ์ชั่ววูบมันมาเดินมากลางถนนแล้วก็ทะเลาะกันอย่างที่เห็นในคลิปทะเลาะกันเสร็จ ก็มาปรับความเข้าใจกัน ในแจ็คใหญ่เล่าให้ฟังว่าเมื่อวานขับรถเสร็จก็มาจอดตรงจุดที่จอดรถเป็นประจำตั้งใจว่าจอดพักนิดนึงแต่หันไปปุ๊บเอาเห็นแจ็คเล็กสบตาแจ็คเล็ก เลยโมโห เพราะเคยมีเรื่องกันมาก่อน วันนี้ก็เลยมาที่สหกรณ์เพื่อคุยกันเจรจากันไกล่เกลี่ยกันแล้วก็ฝากบอกทุกคนว่าอย่าทะเลาะกันเลยโดยเฉพาะคนขับรถกระป๊อทุกคนถ้ามีอะไรผิดใจกันให้หัวหน้าคิวดูแลไม่ใช่ลงไม้ลงมือกันแบบนี้
เขาก็เพื่อนผมเหมือนกัน เขาก็มา มาถึงปุ๊บผมก็หันเหลือบไปมอง แค่นั้นน่ะ ผมไปมองหน้าเขา ก็แค่นี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวฮะอ๋อก็จับไม้จับมือกันเรียบร้อยนะว่าเฮ้ยเราไม่มีอะไรกันแล้วนะจบกันแล้วนะ ก็เราก็จับมือกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็เจอคราวหน้าก็เออออกัน
ก็แค่มองไอ้นี่ครับแต่เราไม่ได้คุยนะ ต่างคนก็ต่างคอมเมนต์อะไรเงี้ยเขาจับมืออะไรรู้เรื่องครับไม่ได้มีอะไรมากมายก็เป็นเพื่อนกัน รู้จักกันได้
แล้วเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นอีกไหมพี่ในส่วนตัวเรา
พอได้ ไม่ครับผม
อ่าเนี่ยพี่อุ๋ยแค่มองหน้ากันหันไปสบตากันแวบหนึ่งของมันขึ้นเลยมาตีกันเลย
โอ้ย
ตายแล้ว
แล้วมอไซค์ใครล้มไปคัน
นี่นะก็หวังว่าหลังจากนี้ถ้าเจอหน้ากันอีกก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรกันแล้วเนาะอยู่วินเดียวกันนะคะประธานสหกรณ์ค่ะคุณณภัสสรรัศมีสุริเยนแกก็บอกว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสั่งพักวิ่งรถของทั้งคู่สิบห้าวัน
อืม
เพราะทั้งคู่เขาบาดหมางกันแต่ไม่เคยมีประวัติทะเลาะเบาะแว้งถึงขั้นลงไม้ลงมือกันมาก่อน นี่เป็นการลงไม้ลงมือเป็นครั้งแรกมันก็ไม่ได้เป็นความผิดร้ายแรงพักงานไปก่อนสิบห้าวัน
อืม
นะคะตกลงมอเตอร์ไซค์ของใครนะคะที่ล้ม
คนนี้พี่คนกลางเนี่ยแจ็คเก็ตแดงเขาลงไปลงไปห้ามศึก
อ่าเป็นพลเมืองดี
จังหวะเซนไปเซนมาก็ นี่ไปโดนมอไซค์พี่เขาล้ม
อุ้ย รถเขาไม่เป็นอะไรใช่ไหมคะไม่งั้นต้องจ่ายค่าเสียหายอีก
ก็หยุดวิ่งไปสิบห้าวันก็ขาดรายได้ไป
<laughs> ใช่
แต่วินเขาก็ต้องมีกฎระเบียบของเขานั่นแหละไม่งั้นเดี๋ยวลูกวินก็มาทะเลาะกันอีก
อืม นะคะ
อืม